สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน Vertex Aspire นะครับ ในการกัดพวกอลูมิเนียมหรือกัดเหล็กเป็นชิ้นส่วนพวก part พวกอะไรพวกนี้นะครับขั้นแรกก็ create new file นะครับ ก็ เอาขนาดตามชิ้นงานของเราจริงๆนะครับ สมมุติผมจะเขียน part ขึ้นมาตัวหนึ่งผมจะตีไปสักหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยก็ได้ หนาสักสิบห้ามิล พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดโอเคขึ้นมา พอโอเคเสร็จแล้วให้เราวาด part ได้เลยครับว่าเราจะเอาแบบไหน สมมุติว่าของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะเขียนไปสัก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็กด เอฟ เก้า ให้อยู่ center ตรงกลาง แล้วก็ วาด ตามชิ้นงานของเราเลยนะครับ ว่าชิ้นงานของเราเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีลบมุม ลบมุมนิดหน่อย อ่ะ สมมติแบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็อ่ะจะมีสักรูสี่เหลี่ยมหน่อยก็ได้ตรงนี้ สัก สามห้าคูณยี่สิบ แล้วก็ลบ R ไป แล้วกด เอฟ เก้า อยู่ตรงสุด center ตรงกลาง แล้วก็เราอยากจะให้มันห่างจากตัวนี้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกเลยครับ ตรงนี้มันจะเป็นห้าสิบใช่ไหมห้าสิบอ่าครึ่งหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบห้าสมมติว่าให้ห่างจากห้ามิลก็ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบ แล้วก็ดึงเส้นจากขอบนี้ออกมา แล้วก็มาจับจับตรงนี้ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จับลากมาใส่อย่างนี้เลย นี่ตรงนี้มันก็จะห่างจากห้า ห้านี้ห่างจากตรงนี้ห้ามิลนะครับ นี่ก็เส้นเราไม่ใช้แล้วก็ดึงทิ้งมาเลยครับ ได้ชิ้นงานมาแบบนี้ พอเสร็จแล้วเข้าไป toolpath นะครับ สมมติว่าเราจะตัดขาดทั้งสิบห้ามิลเลยนะครับ แล้วก็ chamfer ข้างบนด้วย แต่ว่าชิ้นงานของเราอ่ะยึดแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าให้แนะนำก็ยึดปากกาแล้วก็ตัดขาด แต่มันก็จะงานเราก็จะดิ้นนะครับ แต่ถ้าเขาทำกันทั่วไปคือเขาเอาเทปกาวติด แล้วก็ เอากาวร้อนหยอดเอานะครับ ถ้าแบบนั้นก็จะดีหน่อย แต่ข้อเสียของมันคือมันจะไม่แข็งแรงเหมือนจับปากกา ข้อดีของมันคือมันจะเก็บได้รอบตัว เก็บได้รอบตัวโดยที่ ชิ้นงานเรา มันจะไม่หล่นไม่อะไรนะครับ ถ้าเรากัดแบบนี้ก็จะเป็นข้อดีของมันนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่แข็งแรงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราจะยึดงานยังไง แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ขั้นแรกก็เราจะขุดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น pocket ขุดลงไปเป็นหลุม สมมุติว่าตรงนี้ขุดลงไปแค่ห้ามิล ผมก็ใส่ห้ามิลไป แล้วก็ดอกหกมิลนะครับ การเซตดอกกัดอลูนะครับ สมมุติว่าดอกกัดอลูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผม new ขึ้นมาใหม่เลยก็แล้วกัน กด new อ่าแล้วก็เลือกเป็น n มิลแล้วก็เลือกหกมิลนะครับ ดอกกัดอลูก็สัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับกำลังพอดี แล้วก็ไอ้ตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอบก็ถ้าเป็นพวกหัวกัด สองจุดสอง ทั่วไป สองจุดสอง ทั่วไปก็ใส่สักประมาณ แปดพัน รอบนะครับ แปดพัน รอบถึง หมื่นสองพัน รอบนะครับ ตรงนี้จะเป็น feed rate นะครับ feed rate เราก็ใส่สัก สองพัน เลยนะครับ กัดได้ punch rate ก็ สองพัน ไปเลยนะครับ ค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้ใส่ ramp นะครับ ใส่สัก ยี่สิบ ก็ได้ครับ อลูมิเนียมมันไม่ได้แข็งมาก ก็กด calculate เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ preview ดูก่อนได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขุดลงไปก่อน พอขุดเสร็จแล้วเราจะมาตัดข้างนอก เราจะมาตัดข้างนอกก็เลือกเป็นโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเส้นข้างนอกนะครับ ก็ลงไปสัก สิบห้า มิลเลยตัดขาด แล้วก็เลือกดอก ดอกเดิมก็ได้ครับ ดอก n มิลหกมิลที่เรา add ขึ้นมา พอได้ n มิลหกมิลแล้วก็ apply โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่ ramp ตรงนี้นะครับ ใส่ ramp เป็น spiral ให้มันวนลงนะครับ แล้วก็เลือกเป็น outside ด้วยนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ แล้วก็ calculate ได้เลย มันก็จะตัดข้างนอกให้เราแล้ว อ่า preview จะนานหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราก็จะได้ชิ้นส่วนไอตัวข้างในนี้ออกมา เดี๋ยวต่อไปเราจะ chamfer หัวมันข้างบน เราจะทำยังไง อ่า เดี๋ยวให้มัน simulate ให้เสร็จก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งอ่าพอพอเสร็จแล้ว สมมติว่าชิ้นงานนี้มันหลุดออกไปแล้ว ชิ้นงานนี้ขาดออกไปแล้ว แต่ชิ้นงานนี้ยังติดอยู่กับ table อยู่ เราแซะไอ้นี่ออกไปแล้ว ชิ้นงานนี้ติดอยู่กับ table อยู่ พอติดกับ table เราก็สามารถจะ chamfer ได้ นี่คือข้อดีของการติดกาว การที่เราจะ chamfer หัวมันนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่เนี่ยนะครับ profile toolpath เหมือนเดิม แล้วก็เลือกเป็นอ่า outside นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไป select ดอกมานะครับ สมมุติว่ามีดอก V-bit อ่า V-bit สัก อันนี้สักมิล ส่วนมาก chamfer จะเป็น หก มิล แล้วก็อ่าเก้าสิบ องศา แล้วก็ part depth ลงข้างละเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ feed rate ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ใส่สักแปดอ่าแปดพัน spindle สักแปดพัน feed rate สักประมาณสักห้าร้อยก็ได้ครับพันหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าดอกเราประเภทไหนนะครับ แล้วก็ part depth ผมจะลงไปเลยนะครับ สักสามมิล แต่ว่าเราก็จะมา fix ความสูงว่าเราจะให้มันลงเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ตรง cut depth สมมุติว่าให้มันลงไปสองมิลนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับ ลบสองไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ ramp ให้มันหน่อยนิดนึง ใส่ ramp สักหนึ่งมิลก็พอ อ่า ไม่ไม่เชิง ramp นะครับ ก็เรียกว่า lead in lead out ก็พอเสร็จแล้วเรากด calculate ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้อันนี้มันเข้าในนะอันนี้ไม่ถูกต้อง ถ้ามันไม่ถูกต้องก็เราก็แค่เอาอีกตัวนี้ออกตัว lead ออก มันก็จะได้เหมือนกัน แล้วเราให้เลือกเลือกทั้งคู่นะครับ ทั้งทั้งสองตัว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ calculate มันก็จะ chamfer ลบคมให้ ถ้ามันเข้ามาในเส้นอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละ ต้องลองดู สาม ดี มันจะเป็นยังไง โอ้ กดผิดที่นานเลย อ่ะ ลบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้นี่มันชิดเส้นเกินไปนะครับ มันจะไม่ค่อยสวย ให้เราเลือกใหม่นะครับ จากไอ้ V bit นี่มันจะวิ่ง outside ใช่ไหม อันนี้ลบสอง ก็ใส่ใหม่สักเป็นลบ จุดห้าก็ได้ จะเป็นยังไงก็มาดูกันก่อน อ่า มันก็จะเข้าใน อันนี้ก็จะออกนอกแทน เพราะว่าถ้าปลายดอกมันอยู่ตรงเส้นพอดีอ่ะ มันจะเป็นสัน มันจะไม่สวย อ่า อันนี้เดี๋ยวผมลอง reset ดูก่อน แล้วก็ preview เอา toolpath ใหม่ อ่า รอแป๊บนึง อ่ะ อันนี้ก็จะได้ chamfer มาแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้แล้วครับ งานที่มี chamfer ในตัว ส่วนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราวิ่งเก็บ วิ่งเก็บขอบข้างยังไงนะครับ วิ่งเก็บขอบข้าง เราเลือกไปที่ไอ้โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็เลือกไปเลยว่าให้มันลงไปเท่าไหร่ สมมุติว่าตรงข้างใน ตรงข้างในนี้ลงไปห้ามิล เราก็ใส่ห้ามิลไปนะครับ แล้วก็เลือกอ่าดอกหกมิล แล้วนี้เราก็เลือกลงไปเลยห้ามิล feed rate ให้มันช้าหน่อยนะครับ วิ่งเก็บข้างในสักห้าร้อยก็ได้ รอบก็เท่าเดิม ก็ apply โอเค พอเสร็จแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นค่าติดลบสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันก็จะเก็บขอบในนี้ให้นิดนึง ให้เลือกเป็น inside นะครับ ถ้าเราจะเก็บขอบในให้เลือกเป็น inside ถ้าเราจะเก็บขอบนอกก็ให้เลือกเป็น outside นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ calculate ได้เลยครับ มันก็จะวิ่งเก็บให้เรานิดนึง แล้วก็ข้างนอกนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไอตัวนี้ติดกาวอยู่ ก็เลือกเป็น outside แล้วก็เลือกเส้นข้างนอก เลือกเส้นนอกแล้วก็เลือกลงไปเลย สิบห้า มิล แล้วก็อ่า edit tool ให้มันลงไปเลยครั้งเดียว สิบห้า มิล ถ้า tool เราคมมันยาวนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ calculate เออลืมตรงนี้นะครับ ลบ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า นะครับ โดยประมาณหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ครับ แต่ค่าไอตัวชิ้นงานเราจะเพี้ยนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ offset ออกมา แต่ว่าส่วนมากถ้ากัดออกมาแล้วอ่ะชิ้นงานมันจะ เพี้ยนเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีหรอกครับว่าเพี้ยนเป็นลบนอกจากดอกเราจะแกว่งนะครับ เราก็มาเก็บแค่นี้ก็ผิวก็พอได้นะครับ พอดูได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะ preview ดู preview ต่อไป อ่าจะประมาณนี้นะครับ เก็บผิว สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเผื่อค่าไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ และวิธีการ save อันนี้เดี๋ยวเอา V-bit ไว้ล่างสุดเลยนะครับ กดลงมาอย่างนี้ V-bit อยู่ล่างสุดแล้วก็กดเลือกเฉพาะส่วนที่เราจะอ่าส่วนที่เราจะกัดก่อนคือดอกหกมิล ตรงนี้จะเป็นดอกหกมิลหมดเลย แต่ตรงนี้จะเป็นดอก V-bit คือเอาไว้ chamfer หัวมัน เราก็จะ save มาเป็นเซตนี้ก่อนสี่ สี่ สี่ toolpath ตรงนี้เราก็ save toolpath ออกไปเลย อันนี้คือเป็นดอกขนาดเดียวกัน ถ้าเราเอา V-bit มาใส่มันจะ save ออกไปไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะ error ให้เราติ๊ก V-bit ออก ให้เรา save toolpath ออกไปสัก อ่า ชื่ออะไรก็ได้เป็นอันแรกก่อน ก็สมมุติว่าชื่อหนึ่ง